สวนทศกัณฐ์ครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนทศกัณฐ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่เล็กก็จะให้เพื่อนๆดูนะคะว่าถ้าเกิดเราเจอลักษณะบอนสีเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเนี่ย เพื่อนๆอย่าทิ้งนะคะเนี่ย สังเกตเห็นนะคะว่าเนี่ยเขายังมีตาอยู่นะคะเนี่ย ยังมีชิ้นเนื้อติดอยู่นิดหนึ่งนะคะแบบนี้เลยนะคะเนี่ย สามต้นนี้นะคะก็มีตาทั้งหมดเลยนะคะ หลายๆท่านนะคะถ้าเกิดเจอลักษณะต้นบอนสีนะคะมีลักษณะแบบนี้นะคะเขาก็จะทิ้งกันเลยนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านนะคะก็จะคิดว่าไม่น่าจะปลูกติดแล้วนะคะไม่น่าจะเกิดแล้วนะคะนี่ สำหรับวันนี้นะคะพี่เล็กก็จะมีเทคนิคนะคะวิธีการทำอย่างไรนะคะให้บอนสี3ต้นเนี้ย รอดได้นะคะแล้วก็มีรากงอกนะคะซึ่งก็มีวิธีง่ายๆนะคะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองนำไปใช้กันดูนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์วันนี้นะคะที่เล็กใช้นะคะก็จะมีนี่เลยนะคะนี่มีน้ำเปล่ากับแก้วพลาสติกนะคะแต่ว่าแก้วพลาสติกนี้นะคะจะใช้เป็นขวดน้ำเปล่าก็ได้นะคะแล้วก็ตัดแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ เราจะล่อรากโดยการใช้น้ำนะคะ เสร็จแล้วนะคะนี่ ก็ให้เพื่อนๆนะจุ่มลงไปแบบนี้เลยนะคะนี่แต่ถ้าเกิดเราจุ่มลักษณะแบบนี้นะคะลำต้นเขาก็จะเอ็นเอียงนะคะ ไปไม่ไปในทิศทางเดียวกันนะคะเพราะว่า ขอบปากแก้วนี้นะคะมันจะกว้างนะคะเพราะฉะนั้นพี่เล็กก็จะใช้อีกส่วนครึ่งหนึ่งนะคะของ ขวดนะคะนี่มาลองแบบนี้นะคะเพราะว่าเขาจะมีตรงนี้นะคะเนี่ย ทำให้ต้นบอนสีนะคะไม่กระจายตัว เยอะเกินไปนะคะไม่ ละเกะละกะนะคะนี่แล้วก็ จุ่มลงไปแบบนี้นะคะนี่ โอเคเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ เมื่อเวลารากเขางอกนะคะเราก็จะสามารถสังเกตเห็นได้ชัดเจนนะคะนี่ เพราะอยู่ในน้ำนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้เพื่อนๆมาวางไว้บริเวณที่ร่มนะคะต้องร่มนะคะเพราะว่าเขายังไม่มีรากนะคะ อย่าเพิ่งให้โดนแสงแดดนะคะ บอนสีสองต้นนี้นะคะนี่ก็ ลักษณะ รากนะคะก็จะเป็นเหมือนกับ3ต้นเมื่อกี้เลยนะคะเขาก็จะไม่มีรากมีแค่ตาโผล่ขึ้นมานิดหน่อยนะคะนี่ตอนนี้นะคะ พี่เล็กก็ทำการล่อรากจนรากงอกนะคะแล้วก็ปลูกลงดินแล้วนะคะนี่ ตัวนี้จะเป็นกวนอิมนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะก็จะเป็น บอนสีชายชนนะคะนี่เป็นเหมือนกันเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะคะ ก่อนจากกันนะคะก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เล็กด้วยนะคะ ในช่องสวนทศกัณฐ์นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่คอยติดตามรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ